สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปเยี่ยมตะวันฉายมานะครับ ก็เพิ่งจะได้เล่นโซเชียลนะครับผมก็อยากจะมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่มาเชียร์มาให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นทางสนามมวยแล้วก็ทางออนไลน์นะครับ ก็ส่งกำลังใจมาให้กันเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยากกินเมนูที่อยากกินมานานนะครับผมก็มาม่านะครับ ที่ผมอยากกินที่สุดเลยครับ ตั้งแต่แบบมาประมาณเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ที่ผมไม่ได้กินเลย เราไม่ได้กินอะไรเผ็ดๆอย่างนี้เลยครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับ วันนี้ก็ขอบที่ทุกคนมาเชียร์มาชมผมแบบเยอะมากเลยครับ แล้วก็มารอถ่ายรูปด้วยครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับตะวันฉายน้องน้องชายผมด้วยนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ให้กันเยอะๆนะครับผมก็ ผมก็รู้สึกแบบสงสารน้องครับ ที่น้องแบบเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกคนผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับผมวันนี้ก็มีบาดแผลนะครับ ใครบอกว่าหมัดกุหลาบดำไม่หนักนะครับ ก็โดนอยู่นะครับผมอันนี้น่าจะโดนศอกนะครับ ไม่ได้โดนหมัด นี่โดนโดนหมัดนะครับ ทุกคนนี่มีบาดแผลอยู่นะครับ แต่ก็ร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ผมก็ชกครบสามยกนะครับ ผมผมก็ได้นับยกแรกนะครับ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปเสี่ยงมากนะครับ ก็กลัวกุหลาบดำสวนอยู่ครับ ก็เป็นอันตรายนะครับทุกคน ก็เลยไม่ได้เข้าไปเสี่ยงนะครับทุกคน ก็เลยชกจบสามยกนะครับ ก็เลยชนะไปนะครับ ก็ดีใจมากครับที่ทำสำเร็จนะครับ ก็โดนคอมเมนต์ดูทงดูถูกเยอะมากครับทุกคน ว่าผมจะหลับตั้งแต่ประกบคู่เจอกุหลาบดำนะครับ แต่ผมก็ทำได้นะครับ ผมก็ดีใจมากครับทุกคน นี่ก็จะมาทำเมนูนะครับ ที่อยากกินที่สุดนี่ใส่แหนมมานี้ไปเลยสอขอนแก่น ใส่ไปในมาม่าครับทุกคน นี่ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะครับ เสี่ยยูพิพาทฟาร์ม พี่เติ้ลออปชั่น พี่เปา ไอแฮป ซี พี ยู แล้วก็พี่บอลกฤษณะนะครับ แล้วก็พี่เอกบางแสน แล้วก็ทุกๆคนที่คอย support นะครับ มีดี้ซาตูเจ้าของค่าย แล้วก็ลุงเอิญนะครับ ที่คอยมาดูแลผม แล้วก็พี่เบียร์นะครับ แล้วก็อาจารย์คิด แล้วก็พี่ปืนนะครับ แล้วก็ทีมงานวันทุกคนนะครับ แล้วก็ฟีลิกนะครับผมนี่แฮปนะครับ ที่แบบช่วยดูแลเรื่องกายภาพดูแลร่างกายผมนะครับ แล้วก็กอริล่าซัพพลเมนต์และพามนะครับ ที่แบบดูแลผมสคอยสปอนเซอร์ที่พี่เจมส์นะครับคอยดูแลผมคอยส่งอาหารเสริมมาให้ผมกินตลอดนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมก็จะพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ก็ให้ดูการทำมาม่าของผมนะครับ นี่ใส่ไปอีกครับ ยังไม่พอครับยังไม่พอ นี่ใส่ไข่ลวกไปอีกหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะล้นก่อนป่ะใส่ไปโอ้โห แถมยังมีนี่ครับ น้ำพริกหนังไก่รถถังนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณ เอฟ ซี อย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ คลิปนี้ก็แค่ชนะผมก็ดีใจแล้วครับ ตื้นตันละ แล้วก็ใส่หนังไก่ รถถังไปอีกนะ นี่ แล้วก็แคบหมูแม่แอลนะครับ ผสมกันไปเลย อืม ไม่ได้กินนานนะครับ รสฝีมือรสชาติอะไรแบบเนี้ย โอ้โห โคตรล้นอะ ไม่รู้จะกินได้ไหม เดี๋ยวลองชิมหนังไก่รถถังให้ ขอบคุณเพื่อนรถถังมากนะครับ ที่แนะนำการชกให้นะครับผม รถถังก็มาแนะนำการชกให้กับผม ก่อนที่จะขึ้นไปเจอกับกุหลาบดำนะครับ ก็แนะนำได้ดีมาก ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม อื้อหือ หนังไก่กรอบ หนังไก่กรอบรถถังโคตรอร่อยอ่ะ อื้อหือ อืม
ซาโยนาระก่อนนะ
อืมเยอะ อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช่ ใช่ ไม่หนัง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อื
นะโม
ม นี่ก็คือมื้อฉลองของผมนะครับหลังจากที่ผมชนะกุหลาบดำ
โตภะคะวะโต
อื
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ม นี่อร่อยว่ะ ลองไปทำกินดูนะครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิ
ว่าไฟต์ต่อไปผมจะเจอใครขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์
กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูติ
ขอบคุณทุกคำดูถูกนะครับผม ผมทำสำเร็จแล้วครับทุกคน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ขอบคุณครับ